ปวยเล้งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปเอเชียแถบประเทศอิหร่านและอัฟกานิสถาน จัดเป็นพืชล้มลุกลำต้นสั้นเป็นกอ อวบน้ำ ใบเป็นพุ่ม กาบใบซ้อนกัน ใบใหญ่สีเขียวเข้มหนาเป็นมัน ผิวใบเป็นคลื่น ขอบใบอาจเรียบหรือหยัก ใบมีหลายลักษณะเช่น ค่อนข้างกลม กลมยาว หรือเป็นเหลี่ยม ปลายใบมีลักษณะคล้ายหัวลูกศร ใต้ใบมีขนอ่อนๆ ก้านใบเล็ก กรอบ มีสีเขียวอ่อน ทำให้สามารถรับประทานได้ทั้งใบและต้น ส่วนใหญ่นิยมนำไปผัดน้ำมันหอย ต้มจืด ลวกใส่ก๋วยเตี๋ยว ทำสุกี้ ต้นอ่อนรับประทานสดในสลัดได้เช่นกัน เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่อุดมด้วยคุณค่าทางอาหาร เช่น คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก สารเบต้าแคโรทีน และวิตามินซีเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ ทำให้กระดูกแข็งแรง และช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ปวยเล้งชอบอากาศเย็น อุณหภูมิประมาณ 18-20 องศาเซลเซียส ควรคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูง แทงช่อดอกช้า เพื่อให้ได้ผลผลิตและคุณภาพสูง เนื่องจากเป็นพืชที่มีระบบรากตื้น และต้องการธาตุอาหารสูง ดินที่ใช้ปลูกควรร่วนซุย ได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอและเพียงพอ ขั้นตอนการปลูกสามารถทำได้ตั้งแต่การเตรียมดิน เกษตรกรควรขุดพลิกดินตากแดดทิ้งไว้อย่างน้อย 14 วัน ยกแปลงกว้าง 120 เมตร ร่องแปลงห่างกัน 50 เซนติเมตร ลึก 30-40 เซนติเมตร โดยใส่ปุ๋ยคอกอัตรา 1,500-2,000 กิโลกรัม หรือ 2 กิโลกรัมต่อตารางเมตร และใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 อัตรา 20 กิโลกรัมต่อไร่ คลุกเคล้าให้เข้ากันปรับหน้าดินให้เรียบ เมื่อถึงเวลาปลูกให้เจาะร่องลึกประมาณ 1 เซนติเมตร โรยเมล็ดพันธุ์ลงไป กลบดินแล้วจึงรดน้ำ อย่าโรยเมล็ดแน่นเกินไป เพราะจะทำให้เกิดโรคโคนเน่า เมื่อต้นกล้ามีอายุ 10-15 วัน ให้ถอนแยกต้นที่ชิดกันมากเกินไปออก ส่วนของการให้น้ำ ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยสังเกตความชุ่มชื้นของดินเป็นหลัก ซึ่งการปลูกปวยเล้งมีข้อระวังคือ 1. อย่าให้น้ำมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดโคนเน่า 2. ไม่ควรฉีดพ่นสารเคมีใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากเป็นพืชอายุสั้น เก็บเกี่ยวได้เร็ว การให้ปุ๋ยสามารถเริ่มให้ปุ๋ยได้เมื่อต้นกล้าอายุได้ 15 วัน หลังการถอนแยกต้นที่ชิดกันเกินไปออก โดยให้ปุ๋ยสูตร 46 0 0 และ 13 13 21 อัตรา 1 ต่อ 1 หรือ 50 กิโลกรัมต่อไร่ ด้วยการโรยระหว่างแถวและพรวนดินกลบ โรคและแมลงศัตรูพืชที่พบในระยะต่างๆ เช่น ระยะกล้า พบบ่อยก็คือโรครากปม โรคโคนเน่า หนอนชอนใบ ระยะเจริญเติบโตหรือช่วงอายุ 15-30 วัน และระยะเก็บเกี่ยวอายุ 30-45 วัน โรครากปมเกิดจากไส้เดือนฝอย สังเกตได้จากอาการแคระแกรน ใบเหลือง เมื่อถอนต้นขึ้นดูจะพบว่าบริเวณรากมีปมขนาดเล็กมากมาย การป้องกันกำจัดสามารถทำได้ด้วยการหลีกเลี่ยงการใช้ต้นกล้าจากแปลงที่มีการระบาดและปลูกในพื้นที่ที่มีการระบาด ควรขุดดินตากแดดเพื่อทำลายไข่ ตัวอ่อนของไส้เดือนฝอย โรคใบจุดอันเนื่องมาจากเชื้อรา สังเกตได้จากใบเป็นจุดช้ำเล็กๆก่อน ต่อมาขยายออก แห้งเป็นวงซ้อนกัน สีน้ำตาล ตรงกลางมีผงสีดำเกาะอยู่ ซึ่งก็คือสปอร์ของเชื้อรา สามารถกำจัดได้โดยการเก็บส่วนที่เป็นโรคแล้วนำไปเผาทำลาย กำจัดวัชพืชในแปลงอย่างสม่ำเสมอ บำรุงปวยเล้งให้แข็งแรงด้วยการใส่ปุ๋ยและน้ำอย่างพอเพียง หากระบาดรุนแรงสามารถใช้สารกำจัดเชื้อราประเภทดูดซึมเช่น คาเบนดาซิม ฉีดพ่น 1-2 ครั้ง ต่อด้วยสารประเภทสัมผัสเช่น คลอโรทาโรนีน หรือแมนโคเซบ เมื่อปวยเล้งที่ปลูกอายุราว 30-45 วัน หลังการโรยเมล็ด ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวได้ โดยใช้มีดตัดต่ำกว่าดินเล็กน้อย และเก็บไว้ในที่ร่ม รอการจัดจำหน่ายต่อไป